สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เอ่อ บ้านเรามันจะเป็นบ้านสวนเนาะ มันก็จะยุงชุมนิดนึง ตอนเย็นๆอ่ะ เราก็ใช้วิธีการก่อกองไฟให้มันมีควันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะมีตัวช่วยก็คือตะไคร้หอม เอาใบตะไคร้หอมใส่เข้าไปในกองไฟด้วย ซึ่งเราจะปลูกตะไคร้หอมไว้ เป็นกอๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็ใช่ กอนี้ก็ใช่ ขยายไว้ แล้วก็จะใช้วิธีการตัดใบมัน เอาไปสุมใส่กองไฟค่ะ ทั้งหอมแล้วก็ช่วยไล่ยุงไปด้วยในตัวค่ะ สารสกัดจากธรรมชาติ ตะไคร้หอมนี่ก็คือลำต้นมันก็คือจะเป็นสีม่วงๆ ออกแดงๆ ต่างจากต่างจากตะไคร้ที่เป็นตะไคร้เนี่ยค่ะ เห็นไหมลำต้นมันจะเป็นสีสีแดงๆม่วงๆอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งต่างจากตะไคร้ที่เป็นตะไคร้สำหรับแกงเนาะ ตะไคร้แกงมันจะเป็นออกสีเขียวๆ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ แล้วก็ใช้วิธีการตัดใบมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะเริ่มขยายเอาสองกอที่ตัดใบออกเนี่ยค่ะ ไปเริ่มขยายอีก ขยายไปในที่ส่วนต่างๆ จะได้ช่วยกำจัดหญ้าไปในตัวด้วยค่ะ